สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube นะครับที่ติดตามช่อง Channal by Thepsit อยู่ทุกๆคนนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาอีกครั้งแล้วนะครับมาเลยได้มีโอกาสก็มาทำคลิปให้ติดตามกันเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ได้ของที่สะสมเอาไว้และคิดว่าตอนนี้กำลังมาแรงก็เลยจะให้พี่น้อง ชาว YouTube ทั้งหลาย จะได้ดูว่าตอนนี้ มีหลวงปู่ทวดรุ่นที่ว่าเราไม่เคยเช็คไม่ค่อยได้เห็นกันออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมเป็นที่ต้องการและตลาดเริ่มจะเล่นกันนะครับที่เห็นนี้นะครับก็เป็นหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดนะครับหลวงปู่ทิมเป็น ผู้ปลุกเสกนะครับอันนี้เขาเรียกว่าทะเลซุงพิมพ์ซุ้มกอปีศูนย์แปดนะครับเป็นหนึ่งในทำเนียบของ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เป็นเหรียญเป็นพระปั๊มนะครับเป็นพระปั๊มอันนี้จะต้องดูเป็นการพระปั๊มแต่อันนี้จะเป็น เป็นเนื้อกะไหล่ทองนะครับเป็นโลหะกะไหล่ทองที่เห็นอยู่นี้ก็มีทั้งองค์แล้วก็ทั้งกรอบเดิมนะครับพอดีเอาออกมาเลี่ยมเพื่อ จะรักษาเนื้อพระไว้ให้สวยงามคงเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูรายละเอียดกัน ผมก็จะพูดเรื่องเหรียญนี้ว่าเป็นยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยขอ กรุณาเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้มีคลิปที่ดีๆออกมาอยู่เรื่อยๆเป็นกำลังใจที่จะเอามาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ มีแรงมีกำลังใจทำคลิปออกมาเพื่อให้พี่น้องได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้เราก็มาดูกันเลยนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดที่อย่างที่พูดก็คือเป็นซุ้มกอรุ่นหนึ่งเป็นเป็นรุ่นซุ้มกอนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าพิมพ์ซุ้มกอนะครับเป็นรุ่นทะเลซุงนะครับแต่เขาเรียกว่าพิมพ์ซุ้มกอนะครับ ประวัติก็มีอยู่ก็คล้ายๆกับตอนที่เป็นทะเลซุงพอดีรุ่นทะเลซุงออกมาก็มีจำนวนจำกัดก็เลยต้องพิมพ์รุ่นนี้ออกมาเพื่อเพิ่มขึ้นให้กับผู้ที่มาช่วยงานวัดแล้วก็เป็นกรรมการวัดนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ลักษณะคล้ายๆพิมพ์ซุ้มกอแต่ว่าจะมีหัวเป็นโค้งๆคล้ายๆเล็บนิ้ว คล้ายๆนิ้วนิ้วเป็นเล็บอะครับก็เลยดูแล้วมันโค้งๆเหมือนตัวกอคนเรียกว่าพิมพ์ซุ้มกอนะครับอันนี้ก็คือได้ถอดออกมาจากกรอบเดิมเดี๋ยวผมจะขยับให้ดูสักนิดนึงนะครับ โอเค อ่าเนี่ยนะครับพิมพ์ซุ้มกอก็คือหน้าของท่านจะเป็นลักษณะนี้นะครับทั่วไปอาจจะเป็นโลหะปั๊มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง โอเคนี่คือด้านหน้าของพิมพ์ซุ้มกอนะครับจะเป็นพิมพ์ดูเป็นหน้าดูๆนิดนึงปากกว้างๆนะครับบัวเม็ดเรานับไปได้ประมาณเจ็ดเม็ดนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระปั๊มเพราะฉะนั้นก็จะมีรอยปั๊มอยู่แต่อันนี้จะเป็นกระไหล่ทองที่กระไหล่ทองได้หนามากก็เลยทำให้ มีความสวยงามนะครับเป็นสีเหมือนทอง สีเหมือนทองมากนะครับ ความชัดเจนน้อยไปนิดนึงนะครับเพราะว่าพอดีไปเลี่ยมกรอบเอาไว้แล้วเพื่อรักษาเนื้อพระเดี๋ยวจะปรับให้พอชัดเจนนะครับดูนะครับพระปั๊มนะครับตามพื้นผิวต่างๆตามบัวต่างๆก็จะมีรอยอ่าจะมีอ่าริ้วรอยเส้นขนหนวดแมวอะไรให้เห็นชัดเจนนะครับตามหน้าก็จะชัดเจนอันนี้จะส่องให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้องอ่ากล้องขยายให้ดูอีกครั้งนะครับตอนนี้ให้ดูพื้นฐานไปรอบๆนะครับเออเป็นองค์ที่สวยงามนะครับอ่ารุ่นนี้อ่ามีทั้งมีลูกแก้วที่ที่มือกับไม่มีลูกแก้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีลูกแก้วกับไม่มีลูกแก้วก็ ถือว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะครับซุ้มกอปีศูนย์แปดนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนิดนึงอ่าด้านหลังก็มีตัวตัวยันเป็นตัวนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะครับแล้วก็ข้างล่างก็เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับอ่ารอยปั๊มนะครับขอบจะปิ้นขึ้นมาสวยงามขอบปิ้นขึ้นมาสวยงามนะครับขอบรอบๆจะเป็นรอยปิ้นเพราะเป็นพระปั๊มนะครับแล้วก็ตามพื้นผิวเดี๋ยวเราจะมาส่องกันดูให้ชัดเจนแต่ตอนนี้ให้ดูคร่าวๆก็ตัวหนังสือต้องตั้งชัดเจนสวยงามนะครับเป็นแท่งขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูสังเกตความเรียบร้อยในการปั๊มพระปั๊มจะต้องเอ่อเรียบร้อยสวยงามแต่นี้กระไหล่ทองได้หนามากเหมือนกับชุบทองเลยเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ดูสวยงามเป็นเหมือนทองแต่ที่ต้องเอาออกมาเลี่ยมนี้ก็คือเลี่ยมเก่ามาจากวัดนี่น้ำเข้าได้ก็เลยคิดว่าต่อไปเราคงจะเก็บรักษายากก็เลยออกมาเลี่ยมไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูดูคร่าวๆนะครับรอยตัดด้านล่างนะครับดูรอยตัดด้านล่างกันเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขยายให้อีกทีนะครับตอนนี้ให้ดูเป็นพื้นฐานไปก่อนนะครับความสวยงามมีสวยมีความสวยงามมากพระลอยองค์ขึ้นมาก็ ก็ชัดเจนนะครับเป็นต้องดูให้ชัดเจนเอาไว้ก่อนนะครับพระรุ่นนี้ชัดเจนดวงตรงดวงตาชัดเจนริ้วจีวรชัดเจนนะครับบัวเม็ดชัดเจนนะครับอ่าอันนี้เป็นองค์ท่านนะครับเหรียญสิบนี่เอาไว้เอาไว้ดูขนาดนะครับก็เรียกว่าขนาดพอๆกับเหรียญสิบเลยนะครับความสูงนะครับพอๆกับเหรียญสิบเดี๋ยวเรามาดูกรอบเก่ากันอ่านี่กรอบเก่านี่เดิมๆจากวัดนะครับได้ถอดออกอันนี้เดินกรอบเก่าจากวัดนะครับอ่าก็เป็นคล้ายๆทองเหลืองนะครับอ่ามีลักษณะอย่างนี้จะได้เผื่อไปเห็นกรอบก็จะได้รู้ทันทีว่าอ๋อนี่กรอบเก่าที่ออกมาจากวัดนะครับจะได้ไม่สับสนนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ครับด้านหลังจะเป็นอย่างนี้กรอบอันนี้ก็คือใส่มาแบบลวกๆก็คิดว่าจะรักษาเนื้อพระไว้ไม่ได้ก็เลยต้องไปถอดกรอบเก่าออกมาแล้วก็ไปเลี่ยมสมัยจะทำให้มันดูเอ่อเก็บรักษาได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถึงจะมีกรอบไม่มีกรอบก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าความชัดเจนเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือเรามาให้ความรู้กันอย่าลืมนะครับใครที่มาดูช่องนี้แล้วแล้วก็ติดตามสิ่งใหม่ๆอยู่ความเคลื่อนไหวใหม่ๆของพระเดี๋ยวเราจะออกมาเรื่อยๆนะครับช่อง Channel by Thepsit ก็จะเสนอกับเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้มาดูไลฟ์เป็นความรู้นะครับเพื่อจะเอานำไปใช้ในการเก็บสะสมพระสายหลวงปู่ทวดนะครับอ่าอันนี้ก็จะได้นั่นอันนี้ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสองด้านล่างจะเป็นอันนี้ด้านบนจะเป็นอย่างนี้นะครับด้านหน้านะครับอันนี้ก็คือด้านหน้านะครับเป็นกรอบทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองเก่าๆนะครับนี่คือด้านหลังนะครับอ่าเนี่ยครับปกติแล้วเนี่ยตัวกรอบนี่ก็คือจะเข้ากันพอดี ปกติแล้วมันจะอยู่ในกรอบอย่างนี้นะครับอันนี้เราออกมานอกกรอบนะครับนั้นเดี๋ยวเราก็ จะลองมาส่องดูด้วยกล้องขยายกันนะครับที่มีความสูงในจะขยายจะได้ดูเนื้อพระให้ชัดๆแล้วเราจะได้ศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมาส่องกันเลยว่าเนื้อพระเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ให้ดูกันไปก่อนว่าเออลักษณะที่ยังไม่สูงเป็นลักษณะพื้นฐานเป็นอย่างนี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าตาท่านจะดูดูนิดนึงนะครับปากใหญ่ๆนะครับตาโตๆจมูกใหญ่ๆนะครับมี มีลูกแก้วอยู่ในมือนะครับมีทั้งรุ่นมีลูกแก้วและไม่มีลูกแก้วนะครับชายจีวรด้านด้านซ้ายมือด้านขวามือของเราด้านซ้ายมือของท่านก็คือหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นสี่เส้นที่เห็นชัดๆประมาณสี่เส้นแล้วก็เส้นริ้วนิดหน่อยเป็นเส้นเสริมนะครับแล้วเดี๋ยวเราเรามาส่องกันดูอีกทีนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับผมจะขยายภาพให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่ใบหน้าลงมาเลยนะครับมาดูกันที่ตรงหน้าผากนิดนึงนะครับดูว่าเส้นหน้าผากเป็นยังไงจะซูมให้นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับผมจะค่อยๆซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูพื้นผิวขององค์ท่านก่อนรอบๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดู จะขยายให้ดูชัดๆนะครับ พื้นผิวของรอยปั๊มของพระ จริงๆเนี่ยถ้าเป็นเป็นเนื้อโลหะล้วนๆที่ยังไม่กระไหล่ทองหรือยังไม่ได้เปียกทองก็จะต้องเป็นเส้นเสี้ยนเยอะๆนะครับเพราะว่าการใช้แรงปั๊มกระแทกลงไปจะทำให้เกิดริ้วรอยของพื้นพื้นเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นให้ดูว่าพื้นเหรียญจะมีรอยกระแทกปั๊มนะครับจะเป็นเส้นเสี้ยนเส้นเสี้ยนลงไป นะครับอ่าเนี่ยลองพอดูได้นะครับอันนี้นี้จะขยายให้เห็นจะเป็นรอยเส้นเสี้ยนเหมือนพระปั๊มทั่วไปแล้วก็มีรอยรัศมีกระจายออกจากรอบพื้นองค์ท่านนะครับอ่าต่อมาก็เป็นใบหน้าใบหน้าก็ดูเส้นหน้าผากดูที่ริ้วตาดูที่ดวงตาจะต้องชัดเจน อ่า เม็ดตาจะคมชัดนะครับเป็นเม็ดตาเนื้อเหมือนกับเม็ดตาเนื้อของของมนุษย์ทั่วไปนะครับ นะครับอันนี้ก็คือมันเป็นกระไหล่ทองมาแล้วเราเลยดูร่องรอยได้ไม่ชัดเจนแต่ถ้าเป็นกล้องส่องจริงๆเมื่อขยายลงไปจะเห็นว่าริ้วรอยต่างๆนี่จะคมชัดนะครับริ้วรอยต่างๆจะคมชัด ในลูกในตาก็จะมีเส้นตาเส้นขอบตาชัดเจนสวยงามนะครับตาสวยงามมากนะครับแล้วก็ที่แก้มก็จะเป็นร่องในร่องต่างๆก็จะมีริ้วเป็นเส้นๆเป็นรอยพระปั๊มเป็นรอยครูดแต่เมื่อกระไหล่ทองไปแล้วรอยครูดต่างๆก็จะเห็นจางลงแต่ถ้าใช้กล้องส่องก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับจะเห็นได้ชัดเจนว่ามีรอยครูดของการปั๊มของพระนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับดูที่ริ้วจีวรด้านซ้ายมือของท่านขวามือของเรานะครับเดี๋ยวจะให้ดูในในแต่ละริ้วแต่ละริ้วที่พื้นจะมีทั้งเส้นเสี้ยนทั้งรอยทั้งด้านขวางและด้านยาวผสมผสานกันอยู่ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนิดนึง อ่าอันนี้ชัดเจนนะครับอันนี้จะเป็นริ้วริ้วริ้วตามยาวลงมาเป็นรอยรอยรอยลงมาเป็นเส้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 นเป็นเส้นเส้นเยอะแยะเยอะแยะเลยนะครับแล้วรอยมีรอยขวางบ้างเล็กน้อยดูตรงใกล้ๆลำคอก็จะมีไอ้นั่นจะมีรอยเส้นเสี้ยนขวางอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับ ส่วนริ้วกลางริ้วกลางก็มีเส้นแซมอยู่อันนี้ต้องขอโทษทีกำลังขยายมันสูงบางทีมือไม่มือไม่นิ่งก็จะทำให้ภาพเบลอไปบ้างแต่ก็พอให้จับใจความได้นะครับตรง ลูกลูกลูกแก้วนี่ที่ที่มือนี่จะชัดเจนนะครับขึ้นมาสวยงามชัดเจนนะครับอ่าแล้วก็ อ่าริ้วจีวรขวางตรงกลางลำตัวก็จะชัดเจนตั้งขึ้นมาเป็นทิวแถวเป็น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 เส้นตรงสวยงามนะครับส่วนริ้วด้านซ้ายนี่มีหนึ่งสองสามสี่สี่ริ้วส่วนช่วงต่อของริ้วกับเส้นขวางของจีวรตรงกลางก็จะมีเส้นเสี้ยนเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดู นิดนึง อ่านะอันนี้พอพอมองเห็นนะครับอ่าเป็นรอยตัดนะครับเป็นรอยตัด อย่างนี้อ่าจะต้องใช้กล้องส่องเอานะครับอันนี้ผมจะใช้แรงขยายของกล้องซูมให้ท่านดูเพียงเป็นคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ไปดูอีกทีนะครับถ้าเกิดเจอเหรียญนี้ที่ไหนก็เก็บไว้ได้เลยเพราะว่าอยู่ในทำเนียบของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ก่อนปีหนึ่งสองนะครับหลวงปู่ทิมเป็นผู้ปลุกเสกนะครับตรงนี้จะเป็นรอยซ้อนนะครับตรงจีวร จีวรริ้วบนเลยจะเป็นรอยรอยซ้อนนะครับส่วนตรงริมฝีปากนี่จะเป็นรอยแตกก็ได้ไม่เป็นรอยแตกก็ได้นะครับถ้าเผื่อไม่ใช่สาระสำคัญเมื่อพิมพ์ออกมาเยอะๆก็จะมีรอยแตกออกมาตรงร่องแก้มก็จะมีริ้วขนแมวให้เยอะแยะมองเห็นชัดเจนนะครับถ้าได้ส่องนะครับอันนี้เป็นเนื้อกะไหล่ทองก็เลย ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่แต่ก็ให้รู้ว่าจะต้องมีเส้นๆต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดู ตรงฝ่ามือฝ่ามือนี่เขาเรียกฝ่ามือก้ามปูนะครับอันนี้หมายถึงเป็นฝ่ามือก้ามปูนะครับเป็นรุ่นซุ้มกอก้ามปูใหญ่นะครับซุ้มกอก้ามปูใหญ่นะครับอ่าอันนี้ดูดูว่าริ้วนี้สวยงามแค่ไหนนะครับใต้ฝ่ามือก็จะต้องมีเส้นเขาเรียกรอยคูดนะครับรอยคูดที่ ที่เอ่อเจอจากการรอยแรงปั๊มนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูที่ตรงหัวเข่านิดนึง อ่าโอเค อ่าตรง ตรงใต้ฝ่าเท้าที่ที่ขัดสมาธิขึ้นมา ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นรอยริ้ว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 ตามยาวของของหน้าแข้งนะครับ ส่วนตรง ตรงใต้ฝ่ามือนี่จะติดกับ ติดกับขาของท่านก็จะมีริ้วริ้วริ้วขึ้นมาก็เป็นตำแหน่งของรอยพระปั๊มทั่วไปที่เมื่อปั๊มแล้วก็จะต้องเป็นรอยเสี้ยนขึ้นมานะครับดูบัวนะครับบัวตั้งขึ้นมาเป็นเหลี่ยมสวยงามนะครับบัวตั้งขึ้นมาเป็นเหลี่ยมสวยงาม ในกลีบแต่ละในกลีบบัวแต่ละกลีบก็จะมีรอยเสี้ยนอยู่มองให้เห็นชัดเจนถ้าถ้าใช้กล้องส่องนะครับนี่ก็นี่จะขยายให้ดูอ่าโอเคพอเห็นนะครับตามตามแต่ แต่ละกลีบของบัวก็จะเป็นลักษณะ เกิดแรงปั๊มกระแทกนะครับดูให้ดีนะครับดูให้ดี นะครับตามร่องบัวก็จะมีรอยเสี้ยนอยู่พอมองเห็นถ้าเผื่อใช้กล้องส่อง นะครับ มีทั้งรอยขวางมีทั้งรอยยาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านข้างรอยตัดนี้ครับพอมองเห็นนะครับขยายให้ดูนะครับรอยตัดจะต้องเป็นรอยตัดหยาบๆนะครับต้องรอยตัดหยาบๆนะครับ รอยตัดหยาบๆ ตัดทีเดียวขาดนะครับดูให้ดีนะครับเป็นรอยตัดหยาบๆนะครับตัดแล้วก็เหลือรอยฉีกบ้างเล็กน้อยนะครับทั่วไปเอามาดูข้างหลังกัน ให้ดูนะครับดูขอบเดี๋ยวผมจะเอียงให้ดูนิดนึง ตามขอบนี่จะเป็น ปิ้นขึ้นมาตรงๆตั้งขึ้นมาเป็นสันเลยนะครับตั้งขึ้นมาเป็นสันไม่หนา ไม่หนาเกินไปนะครับส่วนตัวตัวหนังสือเห็นไหมครับ จะเป็นตัวหนังสือคมคมคมชัดมากคมชัดมากนะครับ ตัวหนังสือคมชัดมากแล้วก็มีข้อความว่านะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาก็เป็นคาถาของหลวงปู่ทวดแล้วข้างล่างก็เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับจำตัวหนังสือไว้นะครับจำตัวหนังสือวอแหวนกับงองูเกือบจะติดกันวอแหวนกับงองูเกือบจะติดกันนะครับปลายหอหีบหน้าหอหีบจะมีเส้นแตกออกมาตามวอแหวนตัวตัวหนังสือเนี่ยตามหัวตัวหนังสือต่างๆส่วนมากจะเป็นรอยแตกเป็นเขี้ยวตะขาบออกมาแทบจะทั้งนั้นเลยนะครับดูตัววอแหวนตัวดอเด็กตัวชอช้างนะครับดูใต้ ใต้ชอช้างก็จะเป็นรอยตัดกระแทกลงมานะครับแต่อางองูแล้วก็วัดช้างให้หอหีบมีรอยเส้นเกินเป็นอ่าเป็นรอยขึ้นมาใช้กล้องส่องก็จะเป็นเหมือนไข่ปลานะครับ อ่าอันนี้บางองค์ก็อาจจะเป็นขีดไปเลยนะครับอันนี้มากระไหลทองก็อาจจะมีการอ่าอะไรอะไรนะเนื้อเกินขึ้นมานะครับดูพื้นผิวทั่วไปก็จะต้องตึงเรียบนะครับอาจจะมีรอยเนอะบ้างเล็กน้อยนะครับตัวหนังสือชัดเจนเห็นตัว อิติภควาไหมครับอิติ นะโมโพธิสัตโตอาคันติติมาติมาตรงตัวติอันนี้สระอิด้านบนจะมีเขี้ยวตะขาบอยู่นะครับ ดูให้ดีนะครับจำตัวหนังสือไว้แล้วเราก็จะได้ไปดูว่าเออพิมพ์นี้ตัวหนังสือมันก็ไม่เหมือนกับตัวหนังสือพวกหลังหนังสือใหญ่หรืออะไรนะครับอันนี้จะเล็กกว่านะครับดูให้ดี เดี๋ยวเราก็ดูด้านหลังให้ดีนะครับนี่ พิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์ ซุ้มกอทะเลซุงรุ่นซุ้มกอใหญ่นะครับอันนี้นะครับปีศูนย์แปดนะครับท่านหลวงปู่ทิมปลุกเสกวันนี้ก็ได้มาดูอีกคลิปหนึ่งอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้ความรู้ทางด้านพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดแล้วเดี๋ยวจะมีหลวงพ่อต่างๆเหรียญเกจิต่างๆที่เป็นที่ยอดนิยมมีคนชอบสะสมแล้วก็อยู่ในวงการมานานนะครับก็จะเอาความรู้ต่างๆมาเผยแพร่ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับกดช่วยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ได้ประมาณแสนกว่าวิวแล้วก็น่าจะจะได้มีกำลังใจที่จะทำคลิปขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับแล้วมีอะไรติชมก็คอมเมนต์กันมาที่ใต้ข้อความได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีเวลาก็จะมาตอบให้ความรู้กันไปนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันทั่วๆไปนะครับดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าอีกทีเนี่ยด้านหน้านะครับ สวยงามมากนะครับดูให้ว่าคมชัดดีมากนะครับรุ่นนี้จะเป็นคมชัดสีออกมาเป็นสีทองเลยก็ไหลทองได้สวยมากนะครับแล้วก็ลูกแก้วนี่จะจะเอียงไปทางด้านขวามือของเรานิดๆแต่ก็อยู่ระหว่างถือว่าเกือบกึ่งกลางพอดีนะครับไม่เบี้ยวไปทางซ้ายไม่เบี้ยวไปทางขวาเท่าไหร่ถือว่าเกือบจะอยู่กึ่งกลางลูกแก้วคมสวยมากนะครับดูริ้วจีวรให้ดีนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ริ้วที่ขาริ้วจีวรที่ขาก็สวยมากนะครับเป็นแท่งๆขึ้นมาตั้งขึ้นมาตรงๆสวยงามเดี๋ยวจะให้ดูไปอีกทีแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ไว้โอกาสหน้ามีโอกาสก็จะได้ทำคลิปมาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะค่อยๆพัฒนาเครื่องมือเครื่องไม้แล้วก็จะสละเวลามาทำคลิปเพื่อให้พี่น้องเพื่อนฝูงชาว Channal by Thepsit ได้ดูคลิปวิดีโอดีๆนะครับเพื่อเป็นสาระความรู้อย่าลืมนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ ทะเลซุง พิมพ์ซุ้มกอปีศูนย์แปดนะครับท่านหลวงปู่ทิมอยู่แล้วแล้วก็มีทั้งทองแดงก็มีนะครับที่ไม่ได้กระไหล่ทองแต่ถ้ากระไหล่ทองส่วนมากจะแจกกรรมการวัดนะครับที่ที่ให้ความร่วมมือไปช่วยงานเพราะว่าหลวงปู่ทวดนะสร้างมาหลายรุ่นมากถ้าศรัทธาประชาชนไม่มีก็คงไม่ได้สร้างกันเป็นพระที่ว่ามีใครได้รับไปก็ชื่นชอบทุกคนเพราะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็แคล้วคลาดจากพยันตรายเขาเรียกพระนิรันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเราศึกษาไว้ถ้าเกิดมีโอกาสได้มาครอบครองก็เก็บบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวก่อนที่จะจากไปก็ขอลาด้วยคำ คำอวยพรขอให้เพื่อนฝูงพี่น้องชาว YouTube ทั้งหลายที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาแล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดเพราะอยู่ในช่วงโควิดพอดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขความสบายนะครับแล้วต่อไปก็จะมาเจอกันอีกทีนะครับในโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวเราก็ จะได้ มาดูคลิปอื่นๆอีกต่อไปนะครับ จะพยายามอ่าอันนี้ก็สวยงามสวยงามมากนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ผมก็จะพยายามพัฒนาในการ มอบ ความรู้ต่างๆให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เราก็จะได้มาพบพบกันบ่อยๆนะครับตามที่มีเวลาจะมีโอกาสจะมาทำคลิปให้ความรู้กันเพิ่มเติมนะครับ อ่านั่นก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญโชคดีกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ